สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีโหรานะคะ วันนี้อาจารย์ศรีโหรา มาแจ้งข่าวเฉพาะกิจนะคะ แจ้งเตือนเกี่ยวกับ โพยภัยนะคะ ภัยต่างๆนะคะ ในระหว่างวันที่ 26 นะคะ ตุลาถึงวันที่ 1 พฤศจิกา 2563 นี้นะคะ จริงๆตอนแรกก็กะจะไม่แจ้งเตือนเนาะ แต่ว่าโอเค ห่วงใยนะคะ ด้วยความห่วงใยก็เลยมาแจ้งเตือนกันสักหน่อยนะคะ ไม่ว่ากันยาวเนาะ สำหรับท่านที่เกิดนะคะ ลัคนาราศีเมษพฤษภนะคะ พิจิกนะคะ ธนูมังกรกุมและมีน ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะวันที่ 26 อย่างที่อาจารย์บอก ตุลาคมถึงวันที่ 1 พฤศจิกา 63 นี้ โดยมีลำดับดังต่อไปนี้นะคะ วันที่ 26 ถึง 27 เนี่ยจะเป็นภัย เขาเรียกว่าอัคคีภัยก็คือเกี่ยวกับฟืนไฟ ไฟไหม้นะคะ โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวังนะคะ 26 27 เลยนะคะ ส่วน 28 29 30 ประมาณเที่ยงนะคะ 30 นี้คือถึงเวลาเที่ยง 2 วันครึ่งนี้นะคะ ระมัดระวังเกี่ยวกับ ฟืนไฟ ที่มันข้องเกี่ยวกับวาตภัยโดยเฉพาะโทษที ก็คือฟืนไฟหมดไปแล้วก็กลายเป็นวาตภัยก็คือภัยทางน้ำนะคะ ดินทรุด น้ำท่วม อะไรประเภทนี้นะคะ รวมทั้งสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงหรือบุตรหลานบริวารด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สำหรับวันที่ 30 เที่ยงวันเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ 31 แล้วก็วันที่ 1 พฤศจิกาเนี่ย อันเนี้ยระมัดระวังเกี่ยวกับโรคระบาด แล้วก็บุตรหลานบริวารของท่านที่จะเป็นภัยข้องเกี่ยวกับบุตรหลานบริวาร อย่างเช่นสูญหาย อย่างเช่นอุบัติเหตุเพศภัยได้ เพราะฉะนั้นก็ใครที่มีบุตรหลานนะคะ ช่วง 2 วันครึ่งนี้ก็คือวันที่ 30 นะคะ เที่ยงเป็นต้นไปวันที่ 31 ตุลาคม แล้วก็วันที่ 1 พฤศจิกาเนี่ย 63 เนี่ยต้องระมัดระวังเกี่ยวกับ เชื้อโรคนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆ หรือว่าอุบัติเหตุ หรือว่าการ สูญหายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่คาดคิดเกี่ยวกับเด็กๆ หรือบุตรหลานบริวารสำหรับท่านที่มีบุตรหลานบริวาร เพราะงั้นช่วง 2 วันครึ่งนี้ก็อย่าให้คลาดสายตานะคะ ด้วยความห่วงใยเมื่อบอกแจ้งเตือนแล้วนะ อาจารย์ศรีโหราก็จะมาบอกวิธีการแก้ไขเนาะนะคะ ถ้ามีเวลาหรือทันนะคะ อันดับแรกก็คือบริจาคโลหิต ถ้าท่านเป็นชาวลัคนาราศีเหล่านี้เนาะ 2 นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลสงฆ์เช่นวัดสมานอย่างนี้เป็นต้น เกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะ สิ่งที่ปุบปับฉับพลันนะคะ สังฆทานยา ทำบุญเกี่ยวกับปอเต็กตึงนะคะ สุดท้ายนะคะ สวดมนต์ขัตถปริตนะคะ เพราะว่าบทขัตถปริตจะมีทั้งบทนกคุ้มที่เกี่ยวกับป้องกันภัยอุบัติเหตุ เกี่ยวกับฟืนไฟโดยเฉพาะ แล้วก็บทเกี่ยวกับโรคระบาดด้วยเช่นเดียวกัน ไปติดตามหา อ่านแล้วก็หาบทสวดเอานะคะ ในตาม Google หรือ YouTube ก็ได้นะคะ ด้วยความห่วงใย ถ้ายังไงนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ อาจารย์ศรีโหราในช่อง YouTube แล้วก็เพจอาจารย์ศรีโหราได้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ แล้วก็กลุ่มโหราวิวัฒน์ได้เช่นเดียวกัน ถ้ายังไงก็ไม่อยากให้ทุกท่านเป็นอะไรก็ตั้งสตินะคะ ระมัดระวังนะคะ แล้วก็ ทำบุญตามแนวทางที่อาจารย์บอก แล้วก็สวดมนต์นะคะ แล้วก็มีความระมัดระวังในสิ่งที่อาจารย์กล่าวเตือนไปนะคะ ก็ไม่อยากให้ใครเป็นอะไรนะคะ ขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ อย่าได้เป็นอะไรนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ทุกท่านนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยกันนะคะ และถ้าเกิดมีอะไรอาจารย์ก็จะมาแจ้งเตือนในลำดับต่อไปฝากกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ